สวัสดีตอน ประมาณสามสามทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ผมจบงานแก๊ปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำไปได้ เจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทครับ วันนี้นะครับ วันวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ที่สองครับ สองสองมิถุนายนนะครับ เจ็ดร้อยยี่ยี่สิบแปดบาทครับ สิบแปดสิบแปดอ อเดอร์นะครับ รายได้รวมวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับประมาณ พันหกนะครับประมาณ พันหกครับ สองวันนะครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ รายได้รวมก็ประมาณ พันพันหกนะครับ งานนี้ไปส่งไกลวันนี้ก็ไปส่งแถวแถวไอ แถวป่าปากท่อนะครับ หมู่บ้านไอ้พรม ไอ้พรมพันธ์ครับ พ้นไอ้ ยาหมูไปนิด นิดเดียวนะครับ ตอนนี้อ่าอากาศดีนะครับวันนี้ ฟ้าไม่ ไม่แลบครับวันนี้ ปกตินะครับ เอาวันนี้ทำไม่ได้สิบสิบแปดอ อเดอร์นะครับ เมื่อวานได้ยี่ ยี่สิบเอ็ดครับ วันนี้ได้สิบสิบแปดนะครับวันนี้ได้ ได้น้อยครับเพราะว่าผมออกผมบอกผมออกเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้ตั้งเป้าไว้ที่เจ็ดเจ็ดร้อยนะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับวันนี้ ขอตัวก่อนนะครับผม ไปเอาไปทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ